สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพลอยจะมาดูเทคนิคการทำข้อสอบนะคะ ในส่วนของ TOEIC New Version และวันนี้เป็น ep สอง เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยครูสอนในส่วนเรื่องของ listening ไปแล้ว วันนี้จะมาดูเรื่องของ reading test ว่าหนูจะต้องรู้อะไรบ้างอ่ะเพื่อเข้าสอบ TOEIC และทำคะแนนได้สูงนะคะอ่ะดูตรงนี้กัน ในส่วนของ reading test เนี่ยนะคะเด็กคะมันก็คือการวัดศักยภาพเรื่องของการอ่านเต็มๆ ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่มาแค่การอ่านอย่างเดียวสิ มันไม่ใช่แค่ comprehension มันเป็นเรื่องของ grammar เข้ามาด้วยนะคะ มันเป็น grammar แล้วก็เป็นเรื่องของ comprehension เรื่องของการอ่านจับใจความเข้ามาด้วย ก็จะมี สอง ส่วนนี่คือในส่วนของ reading นะคะ ซึ่งซึ่ง reading เนี่ยสิ่งที่หนูจะต้องรู้เลย ส่วนใหญ่เด็กทำไม่ทันเลยนะ ก็คือ reading test นะคะ จะใช้เวลาในการทำข้อสอบอะเจ็ดสิบห้า นาทีให้เราบริหารจัดการเวลาเอง ซึ่งยากมาก <laughs> ทำแทบจะไม่ทันเลยนะคะ คราวนี้ดูลักษณะของข้อสอบแบบเดิมกับข้อสอบที่อัปเดตกัน ข้อสอบเนี่ยมันเหมือนเดิม คือมันมีทั้งหมดอะ part ห้า หก เจ็ด นะคะ part ห้า ก็คือจะเป็นการ incomplete sentence คือให้ประโยคมาหนึ่งประโยค แล้วก็เว้นช่องว่างในประโยคนั้นถามว่าจะเติมอะไรดี ตรงนี้จะเช็ค สอง อย่าง จะเช็ค grammar นะคะ เช็ค grammar กับเช็คเรื่องของ vocab ของเดิมมี สี่สิบ ข้อของใหม่มีแค่ สามสิบ นะ อันต่อมาค่ะ เป็น text completion คราวนี้เป็น text ยาวๆ มาเลย text ยาวๆ มาเลย อาจจะบางทีอาจจะ หนึ่ง ใน สาม ของหน้ากระดาษ เอ สี่ พอเป็น text ยาวๆ มาปั๊บ คราวนี้เขาจะเว้นว่างใน text เดี๋ยวครูให้ดูในข้อสอบ เว้นว่างใน text และให้เติมว่าจะเติมอะไร ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่เติมเรื่องของความสอดคล้องของประโยค เติมเรื่องของ grammar นะคะ เพราะฉะนั้นของเดิมมี สิบสอง ข้อ ของใหม่มี สิบหก สี่คูณสี่ ก็คือจะมี สี่ text สี่คำถามต่อ text ก็เลยกลายเป็น สิบหก ส่วน reading นะคะ ของใหม่โหดเลย เพราะว่าของใหม่เนี่ยสามารถที่จะข้อสอบ TOEIC เวอร์ชันใหม่สามารถยื่นเพื่อใช้ไปศึกษาเออในใช้บางทีไปศึกษาต่างประเทศได้ บางทีใช้ในการทำงานต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นมันจะโหดขึ้นนะคะ ยากขึ้น ของเดิมแค่ สี่สิบแปด ข้อก็จะตายอยู่แล้วใช่ปะของใหม่ค่ะ ห้าสิบสี่ ข้อ เพิ่มมาอีก หก ข้อ ซึ่งโหดกว่าเดิม มันจะเป็น single passage เนี่ย ของเดิม ยี่สิบแปด อันนี้ไม่ค่อยต่าง ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบเก้า อันต่อมา multiple passage ก็คือว่าใน หนึ่ง reading อ่ะมี สอง passage อย่างน้อยอะค่ะ จาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้า ซึ่งยากมากจริงๆ อ่ะ คราวนี้มาดูเทคนิคของการทำ part ห้า ก่อน part ที่ ห้า เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของการ incomplete sentence อย่างที่ครูพลอยบอกว่า part เนี้ยเช็ค สอง ส่วนคือเช็คเรื่องของ vocab กับเช็คเรื่องของอะไรอีกอย่างหนึ่งเช็คเรื่องของตัว grammar นะคะ ข้อสอบเหมือนเดิมทุกอย่างแค่ลดจำนวนลง ลดจำนวนลงจาก สี่สิบ กลายเป็นว่าเหลือแค่ สามสิบ ข้อนะคะดูดูตรงนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง เห็นปะว่ามันคือคำศัพท์เดียวกัน อันนี้พูดตามตรงเลยมันคือคำศัพท์เดียวกัน เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าอะไรเอ่ย เพียงแต่ว่ามันเป็นการเช็ค grammar นะคะ เป็นการเช็ค grammar ปึ๊บ ข้อ หนึ่ง วิธีการดูนะคะ เออให้ดูข้างหน้าช่องว่างก็ได้ ให้ดูข้างหน้าช่องว่างก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรายังไม่เซียนพออาจจะอ่านจะอ่านทั้งโจทย์ก็ได้ Customer reviews นะคะ indicate that many modern mobile devices are often unnecessarily นะคะ หนูดูตรงนี้ค่ะ จากการรีวิวก็คือคำติชมของลูกค้านะคะ ระบุชัดเลย indicate คือระบุระบุว่าอะไร ระบุว่านี่ขึ้นประโยคใหม่แล้วนะ that ตรงนี้เป็นเป็นการบอกขยายขยายระบุว่าลูกค้าติชมคำติชมของลูกค้าระบุระบุว่าอะไรระบุว่าว่า many modern mobile devices นะคะ อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่ mobile devices จะเป็นพวกมือถือเนี่ย ตรงนี้เป็น subject ถามว่ามือถือเนี่ย ใช้คนปะไม่ใช่คน พอไม่ใช่คนปั๊บ สิ่งที่หนูจะเห็นชัดตามมาก็คือว่าอ่ายิ่งเห็น verb to be ปั๊บ มันจะเป็นโครงสร้างของประโยค passive ทันที passive คือประโยคอะไร ถ้าเราไม่แม่นมาทางเรื่อง passive นะคะครูบอกเลยว่าตายนะ ถ้าเข้าสอบ TOEIC นี่คือตายแน่นอน เพราะว่าหนูจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เพราะหนูแยกไม่ได้แยก active passive voice ไม่ได้คือเสร็จละเขาบอกว่าอุปกรณ์มือถือนะคะ อุปกรณ์มือถือเนี่ย are อุปกรณ์มือถือไม่เคยทำตัวเองได้ต้องถูกกระทำเพราะฉะนั้นเมื่อถูกกระทำปั๊บ ตรงนี้จะเป็นโครงสร้าง passive โครงสร้าง passive จะต้องเป็น verb to be บวก verb ช่อง สาม หลักๆในการดู verb ช่อง สาม ก็คือส่วนใหญ่มักจะเติม ed ส่วนใหญ่นะจะเติม ed เพราะฉะนั้นพอตัวนี้เป็น verb to be ปั๊บแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น verb ช่อง สาม เห็นไหมคะ และตรงนี้พอเป็น verb ช่อง สามปั๊บแสดงว่าช่องว่างที่หายไปควรจะต้องเป็น verb ช่อง สาม คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกให้คิดไว้เลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ verb ช่อง สาม คือ verb เติม ed ดังนั้นคำตอบคือข้อ D dog เพราะลงท้ายด้วย ed complicated แบบนี้เลยอะค่ะ คือเขาบอกเลยว่าจากคำติชมของลูกค้าเขาระบุเลยว่ามือถืออะมือถือรุ่นใหม่ๆอะไม่ควรจะใช้งานยากนะคะ เห็นไหมง่ายไหมเออเพราะว่ามันมันมันเป็นคำที่แปลเหมือนกันแปลว่ายุ่งยากทั้งหมดนะคะ แต่ว่าประเด็นคือตรงนี้ถ้าเขาเป็น complication เป็นคำนาม complicate เติม s เป็น verb complicate ตรงนี้ก็เป็น verb แต่ว่าแค่ไม่ได้เติม s เห็นป่ะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น verb เติม ed แค่นี้เอง ง่ายไหมข้อ สอง ค่ะ Jamal New Zealand Jamal Nazat has received top performance reviews นะคะ He joined the sales department two years ago. ดูตรงนี้เลยข้อ สองนี่ยากนิดหนึ่งเดี๋ยวดูคำนี้ค่ะ ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้เลยนะ ประโยคนี้นี่คือคนคือ subject ของประโยคนะ subject คนนี้คือ Jamal Jamal Narzad เขาได้รับ นี่เป็น verb ได้รับอะไรคะ ได้รับ Reviews คือคำติชมว่าเป็น top performance ว่าเป็นว่าเป็นพนักงานดีเด่นที่สุดเลยค่ะ ทำไมเอ่ย ตั้งแต่เขามาเข้าร่วมแผนกฝ่ายขายเมื่อ สอง ปีก่อน แสดงว่าเดี๋ยวดูตรงนี้ นี่คือเป็นการบอกว่าตั้งแต่ใช่ปะเพราะฉะนั้นมันเป็นการเช็ค grammar แล้วว่าตัวไหนที่แปลว่าตั้งแต่ คือคนนี้ได้รับได้รับคำชมตลอดเลยว่าเป็น top sale อ่ะก็คือสุดยอดพนักงานขายตั้งแต่เข้าแผนกขายเลยเนี่ย เข้าแผนกการขายมาตั้งแต่เมื่อ สอง ปีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดูคำว่า despite despite แปลว่าทั้งทั้งที่ ก็ไม่ได้ตรงกับคำว่าตั้งแต่ except แปลว่ายกเว้น แต่ตรงนี้เราจะบอกว่าเขาว่าโอ้โหได้รับคำชมตลอดเลย ตั้งแต่เข้ามาแผนกนี้ตั้งแต่เมื่อ สอง ปีก่อน เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำว่า since since แปลว่าตั้งแต่นะคะ แต่ถ้าเป็นคำว่า during during แปลว่าในระหว่างที่ เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามันเป็นการเช็ค grammar จริงๆ ข้อ สอง ผ่าน ข้อ สาม Giant Corporations Continuing Education Policy states that learning new skills enhances creativity and focus นะคะทำไมเอ่ย ดูดูตรงนี้นะคะ พอขึ้น that that ขึ้นประโยคใหม่เป็นประโยคขยาย ขยายอะไร ขยาย verb ตัวนี้ ว่า subject คนนี้ คือบริษัทเนี้ยนะคะ บริษัทเนี้ยทำไมคะ นโยบายการศึกษาอย่างต่อเนื่องของบริษัทนี้ กล่าวไว้ชัดเจนว่ากล่าวว่าอะไร ว่า ว่าตัวนี้ นี่คือ subject ของประโยคขยาย นี่คือ verb enhanced หลายคนบอกรู้ได้ไงคะว่าเป็น verb เติม s ไงคะ มันเป็น present simple ตรงนี้คุณเลยดูชัด ถ้าหนูไม่แม่นแม้กระทั่ง passive voice พูดไปก็ไม่รู้จัก present simple พูดไปก็ไม่ก็ไม่รู้จัก คือในคอร์สตัว TOEIC เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก new TOEIC ตัวเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ยากไปสำหรับหนู เพราะว่าในคอร์สจะมีตัว grammar สรุปไปให้ เป็น grammar ที่จำเป็นจะต้องใช้อะนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ติวเลยเข้าสอบนี่คือตาย ตายแน่นอน เขาบอกว่าณตรงนี้คืออะไรเอ่ย นี่คือ subject ว่าทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เป็นการช่วยเพิ่ม enhance enhance คือ improve improve หรือ increased การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เป็นตัวช่วยเพิ่ม เพิ่มอะไร เพิ่ม creativity คือความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เพิ่มสมาธิ เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับว่าถ้า learning new skill ตรงนี้เป็น subject แสดงว่า subject ต้องมีสภาพคือเป็นคำนาม สิ่งที่ครูพูดเนี่ยมันจะไม่ใช่ grammar พื้นฐานมากนะคะ แต่ถ้าคนที่เรียน คนที่ grammar ไม่ไหวแต่เรียนคอร์สนี้ยังไงก็ได้ เพราะว่ามันมีการปรับพื้น grammar มาให้ครูย้ำจริงๆ หลายคนชอบกลัวชอบแบบไม่ไหวเลยไม่ไหวแล้วก็อ้าไปตายดาบนะแล้วก็ไม่เรียนอ้ออะไรของอีอย่างวะเนี่ย เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้างหน้าคำนามข้างหน้าคำนามต้องเป็นตำแหน่งของ adjective เนาะพอเป็น adjective ปั๊บก็คือต้องการจะบอกว่าการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ อย่างสม่ำเสมอตัวนี้มาขยายการเรียนรู้นะคะหนูดูตรงนี้เลย Regularly เป็น adverb แน่นอน เพราะว่าลงท้ายด้วย ly ไม่ใช่ Regular regularity ถ้าลงท้ายด้วย eg เป็นโครงสร้างคำนามไม่ใช่ adjective มันจะมีในคอร์สที่ครูสอนอยู่ว่าคำไหนบ้างที่ลงท้ายด้วยคำต่อไปนี้เป็นคอนเซปต์ของคำนามนะคำลงท้ายด้วยต่อไปนี้เป็นคอนเซปต์ของ adjective นะ หรือแม้กระทั่งลงท้ายด้วย ate ลงท้ายด้วย ate ลงท้ายด้วย ify and ice เป็นโครงสร้างของอะไร โครงสร้างของ verb นะ แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อเดียวคือคำว่า regular แบบนี้เป็นต้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือลักษณะของการใช้ภาพของ adjective เข้ามานะคะ คราวนี้ That regular learning new skills enhances ผ่าน ข้อ สี่ among นะคะ โอ้ อันนี้เป็นข้อสอบได้คะแนนฟรีอ่ะใส่ดอกจันไว้เลยได้ไหมคะ ในบรรดาคนที่ recognized at the company award ceremony were senior business analyst Natalie Obi and sales associate Peter Gomez นะคะเราบอกว่า among อะไรเอ่ย หนูดูข้อนี้นะ ถ้าเจอโจทย์อย่างเงี้ย among ในบรรดากลุ่มคนนะคะ ที่ได้รับรางวัลจากบริษัท ตรงนี้ต้องใช้ among those นะคะ ต้องใช้ among those เพราะว่าหนูมองภาพอย่างนี้ หนูมองภาพแบบนี้ มองภาพง่ายๆเลยนะ ถ้าหนูใช้ who กับใช้ whose แสดงว่าสองตัวนี้เป็นส่วนขยายใช่ไหมคะ เป็นส่วนขยายแสดงว่าจะต้องมีคนอยู่ข้างหน้าตรงนี้เพื่อที่ who หรือ whose จะได้เข้าไปขยาย ว่าคนคนไหน คนคนนี้ไง แต่ถ้ามองข้างหน้าช่องว่างคำว่า among among แปลว่าอะไร among แปลว่าท่ามกลาง พอถามว่า among แปลว่าท่ามกลางปั๊บ ใช่คนป่ะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อ A กับ B boy จะใช้ไม่ได้ พอเป็นข้อ C cat ถามว่าใช้ they they ได้ไหม they ไปไม่รอด เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าใช้ they they ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นคำสรรพนาม สรรพนามแปลว่าอะไร แปลว่าพวกเขา พอเราแปลว่าพวกเขา ก็ต้องนึกภาพตามความเป็นจริงว่า ถ้าหนูจะแทนด้วยคำว่า they ได้ แสดงว่าหนูต้องรู้แล้วว่าหนูต้องพูดถึงใครมาก่อน ถูกต้องปะแต่ว่าในโจทย์ข้อนี้จู่ๆก็ among ท่ามกลาง ไม่รู้เลยว่าพูดถึงใครมาก่อน เพราะฉะนั้นหนูใช้ they ไม่ได้ มันก็เลยต้องไปตกล่องปล่องชิ้นที่คำว่า those อย่างเดียว ซึ่งมันกลายเป็น pattern ของข้อสอบว่าถ้าเห็น among ปั๊บมันจะเป็น among those ทันทีเลยอะค่ะ เนี่ยข้อสอบได้คะแนนฟรีนะคะ อ่ะมาดูโจทย์ข้อสุดท้ายกัน โจทย์ข้อสุดท้ายเนี่ยเราบอกว่า all clothing sold in Devlin's boutique นะคะ clothing คือเสื้อผ้า เสื้อผ้าทั้งหมดที่ขายอยู่ที่ร้านห้องเสื้อ Devlin's เนี่ยนะคะ เห็นไหมเสื้อผ้าเนี่ยมันจะทำตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสื้อผ้าทำตัวเองไม่ได้โครงสร้างประโยชน์จะเป็น passive voice ว่าเสื้อผ้าค่ะ Is made เสื้อผ้าเนี่ยจะถูกผลิตขึ้นมาจาก natural materials คือวัตถุดิบตามธรรมชาติ และเสื้อผ้าพวกนี้นะคะ นี่คือ subject นะ นี่คือ subject นะว่าเสื้อผ้านะคะ ส่วนขยายคือที่ขายที่ห้องเสื้อ Devlin's verb แท้ๆ คือเสื้อผ้าพวกนี้ผลิตมาจากวัตถุดิบตามธรรมชาติและ contains นี่เป็นประโยคใหม่ว่าเสื้อผ้าพวกนี้มีมีอะไร contain contains คือคำเดียวกับคำว่า have กับ has นะคะ contains คือมีมีอะไรคะ มี no no แสดงว่าไม่มี เพียงแต่ว่า no อ่ะใช้ปฏิเสธคำนาม มันจะต่างกันนะคะ ถ้า not ปฏิเสธ verb เช่น I do not have money อย่างเงี้ย ฉันไม่มีเงินเลยอะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ not จะอยู่ข้างหน้า verb คือ have แต่ถ้าเราบอกว่า I have no money คือประโยคนี้พูดได้เราได้ยินบ่อยมากนะคะ I have no money ฉันไม่มีเงินเลยอะเนี่ยค่ะ no อย่างเงี้ยจะวางข้างหน้าคำนามคือ money แต่ถ้า not จะวางข้างหน้า verb เห็นไหมคะ เก็ตภาพนะ เพราะฉะนั้น not ปฏิเสธ verb no จะใช้ปฏิเสธคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเกิดอะไรขึ้นโจทย์ข้อนี้ก็บอกแสดงว่าเสื้อผ้าพวกนี้ที่ทำจากวัตถุดิบตามธรรมชาติจะไม่มีอะไร ไม่มี dyes คือสีย้อม สีย้อมที่เป็นอะไรเอ่ย หนูดูตรงนี้ค่ะ dyes ตรงนี้เป็นคำนามแบบว่าสีย้อมนะคะ สีย้อมผ้า คือถ้ามันเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ แสดงว่าถ้าตรงนี้ dyes เป็นคำนาม แสดงข้างหน้าต้องเป็น adjective พอข้างหน้าเป็น adjective ปั๊บ หนูดูตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้นะ นี่คือการเช็คทั้ง grammar และคำศัพท์นะคะ ก็คือไม่มีสีย้อมผ้าที่เป็นสารสังเคราะห์นั่นเองก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติไม่มี ถ้าคุณต้องการ adjective วิธีการดู suffix ของ adjective อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ถูกสอน grammar หลักๆที่ต้องใช้ต้องถูกสอนอยู่ในคอร์สอยู่แล้วนะคะถ้าเพราะฉะนั้นถึงไม่เก่งก็ไม่ต้องกลัวเรียนได้ suffix ของ adjective เนี่ยก็จะเป็นคำประเภทนี้ อันนี้ครูพูดคร่าวๆนะ ก็จะเป็นเช่นคำว่า cool able able อันนี้พูดคร่าวๆเฉยๆนะ cool able able all if as tory and e uk ik and full และ end นี่คือคร่าวๆหลักๆ ให้ดูนะคะ ให้ดูคร่าวๆหลักๆ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆ ate ไม่ใช่ เพราะ ate เนี่ยเป็น suffix ของ verb เพราะว่าถ้าเป็น suffix ของ verb คือคำลงท้ายของ verb จะเป็น ate ify and ize นี่คือคำหลักๆ เลยที่ครูจะพูดเสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ เพราะคุณต้องการ adjective Assume เติม ed ไม่ใช่ เพราะว่านี่ก็เป็น verb ช่อง สาม อีกใช่ไหมแสดงว่าคุณต้องการ adjective ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ สอง ข้อที่ดูเข้าท่าเป็น adjective เพราะว่าตรงนี้ลงท้ายด้วย uk ik เห็นไหมคะ synthetic ลงท้ายด้วย uk ik reasonable ลงท้ายด้วย able เป็น adjective แต่ตรงนี้เป็นการเช็คเช็คนอกจาก grammar ปั๊บ เหลือ สอง ข้อต้องเช็คที่คำศัพท์ ก็คือว่า synthetic ตรงนี้เป็น adjective แปลว่าสังเคราะห์ สังเคราะห์ก็แสดงว่าไม่ได้มาจากตามธรรมชาติ ถูกปะแต่ถ้า reasonable แปลว่ามีเหตุผล เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าอะไรอ่าหนูใส่คำว่ามีเหตุผลขยายข้างหน้าคำว่าสีย้อมผ้าไม่ได้ หนูต้องใส่คำว่าสีย้อมผ้าที่เป็นสารสังเคราะห์คือเสื้อผ้าร้านเนี้ยไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหลักในการดู นี่คือหลักสำคัญเลยค่ะในการดูว่าว่าเราจะทำข้อสอบในส่วนของ part part reading ยังไง เพราะมันจะค่อนข้างโฟกัสที่เรื่องของการใช้ grammar แล้วก็ vocab ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยครูจะพูดต่อว่า ถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่ อ่ะถ้าใครก็ตามนะคะที่อยากรู้สึกว่าเอ้ยเรียนเรียนกับครูแล้วครูพายแล้วเข้าใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดในส่วนของการเรียน TOEIC ซึ่งเป็นคอร์สที่อัปเดตล่าสุดเลยแบบเพิ่งอัปเดตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ เพราะเป็นการเจาะข้อสอบการทำข้อสอบ TOEIC รูปแบบใหม่โดยตรง แล้วเราการันตีคะแนนอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน ไม่มีพื้นก็เรียนได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในคอร์สมีการปูพื้น grammar ให้เรียบร้อย ที่สำคัญสรุปคำศัพท์ที่ออกข้อสอบบ่อย แปดร้อย ข้อมาให้และเจาะเทคนิคการทำทั้ง เจ็ด part เพื่อให้หนูสามารถทำข้อสอบได้ทั้ง listening และก็ speaking อย่างชัดเจนและง่ายดายนั่นเองค่ะ โอเค สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมทดลองเรียนได้ที่ beranteonline dot com นะคะ